ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับเนาะว่าต้องไปดู เบ็ดรอบแรกนะครับ ที่ว่าใส่ไว้ห้าหลังว่าจะโดนจะโดนกอเนาะ ก็ ไปพอกันนะครับ ว่าจะโดนกอ ตอนนี้ก็ไปใจไปใจพอเบ็ดเนาะครับ ว่าจะโดนกอ ก็ผ่านไปประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วครับ มาพอกันเนาะครับว่าจะมานก็ แต่ตอนนี้ก็จะใส่ไว้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเหยื่อหมดก็เปลี่ยนไว้ พอสักรอบสองรอบบ่เกินสามรอบกับ ผู้หมือเจ้ากับมาพอไหมครับ เอาเหยื่อแรกก็เลยครับ เงียบเนาะครับเนาะ บ่มีฮุบบ่มีอย่างอยู่จะเก่าครับ พอเหยื่อที่สองครับ เหยื่อที่สองนี่เป็นเหยื่อกุ้งนะครับใส่กุ้ง เพราะว่าจะโดนครับ ตัวนี้ สายตึงๆครับเดี๋ยวพอกันนะครับ ครับสายตึงๆมันแน่ใจว่า จะโดนก็ เพราะว่าสายเขาค่อนข้างตึง ผมมาโดนนะครับเนาะเหยื่ออยู่จะเก่า ไปพอเหยื่อตัวที่สามครับ ตัวนี้ก็ ไล่วีแววครับยังอยู่เหมือนเดิมครับผม นี่ครับยังเหลืออยู่ครับบ่มีฮุบครับ พอเหยื่อตัวที่สี่ครับผม มาดูกันว่าจะโดนตัวไหนครับ ก็ผ่านไป สองชั่วโมงครับ ตอนนี้ ดูไปสามสามเหยื่อสามหลังแล้วครับแต่ว่ายังผมมีวิแววว่าจะโดนเลยครับ จะหมานก็เนาะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าผมได้กลายเป็นนายพรานขี้เขียวนะก็ครับผม มาดูเหยื่อ ตัวที่สี่ครับ เหยื่อตัวที่สี่ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ บ่โดนครับ มาดูเหยื่อตัวที่ห้า สายดินครับ สายดินครับ เรียบร้อยครับผม เหยื่อตัวนี้เป็นเขียดครับ เขียดลาย ตัวนี้ สักสี่ห้าขีดได้ครับ ตัวใหญ่ครับ แต่ว่าถ้าต้มส้มแต่ยังหม้อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผม ปลดกำนะครับเนาะเอาขึ้นกำ อย่างนะครับ เดี๋ยวขอขอตั้งกล้องกันครับ เดี๋ยวขอปลดกำ ปลดอย่างครับ ตัวมันใหญ่ครับ แต่เหยื่อก็ไม่ได้มาครับ เดี๋ยวก็มาใส่ใหม่กี้ ครับ สักสี่ห้าขีดได้ครับ ตอนนี้เหยื่อก็หมดไปแล้วครับผม พอดีผมไม่ได้พกเหยื่อมาตัวรอบนี้ก็ เดี๋ยวก็ไปเอาเหยื่อแล้วก็มาใส่ใหม่ครับ ตัวนี้ก็ครบห้า ห้าหลังแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าได้ตัวเดียวครับ เดี๋ยว มาพอหำกำแล้วก็มาเปลี่ยนเหยื่อ เอาเหยื่อมาตัวมามาเปลี่ยนตัวครับผม ก็ วันนี้นะครับเนาะ เราก็ไปดูเบ็ดที่ว่าเขาใส่ไว้แต่คืนครับแต่คืนเขาได้ปลา ปลาหลิมน้อยนะครับ ตัวหนึ่ง นี่ก็ไปพอครับ เพราะว่า นี่ก็ปล่อยไว้คืนหนึ่งนะครับ เพื่อจะโดนปลาพองนะครับ มาดู หลังแรกเลยครับ กันแรกเลย นี่ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครับ กันแรกนะครับ ผมมีวีแววครับ แต่ว่าเหยื่อหายครับผม มาดูกันที่สองครับ จะมีตัวก็ กันที่สอง เหยื่อหายครับ บ่โดนตัว กันที่สามครับ สายดินครับ น่าจะโดนตัวนะครับ ครับ กำนะครับ เป็นปลาหมอครับ ตัวนี้เป็นปลาหมอครับผม กลับไปดู ต่อไปเลยครับ โอ้แดดฮ้อนครับเก้าโมงนี่ก็แดดฮ้อนครับ เผาหน้าเผาหลังผากๆนะครับ โอ้กันที่สี่ครับ โดนครับ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้เป็นโลครับ เอา พุดออกครับ นะครับ สองตัวแล้วครับ พอกันต่อไปนะครับ กันที่ห้าครับ กันที่ห้าผมมาใส่เหยื่อแบบเมื่อคืน หลังจากได้ปลาหลิมน้อยไปครับ ผมมีครับแต่เหยื่อหายครับ ครับก็ ถือว่าผลประกอบการก็ค่อนข้างโอเคครับ ก็ได้เมนูได้ กับข้าวไป ย่างให้น้าๆปีๆน้องๆได้พอกันนะครับเนาะ รับ ผลประกอบการนะครับมานี่ ใช้ได้ครับ ปลาหมอตัวหนึ่ง ปลาหลิมใหญ่ตัวหนึ่งครับผม เดินทางกลับครับผม เดี๋ยวเบ็ดที่ว่าเหยื่อหมดผมก็จะเอามาหาเหยื่อมาใส่ไว้ครับ ตอนนี้เขาก็ตั้งน้ำไว้ก่อนนะครับเนาะรอน้ำเดือดสักระยะ งั้นนี่ใส่หลัวเข้าไปเห็นไหมครับไฟยังไปพอเตือ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ กะเครื่องที่ว่าเขาเตรียมไว้เนี่ยบ่ว่าจะเป็นตะไคร้ข่าหรือว่าหอมแดงกระเทียมเนี่ย ใส่พร้อมกันได้เลยครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ แล้วก็ขมิ้นหนึ่งน้อยครับให้มีความหอม พริกครับพริกใส่เลยไปไปเลยครับ เอากระฮักกึ่งไปเลย พริกนี่ฮักกึ่งลงไปเลยนะครับเด้อ ส่วนความเผ็ด ก็แล้วแต่คนมักนะครับเนาะ มักไผมักมัน แล้วก็คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆสัก คนได้สักยามกะ น้ำเดือดปดปดปดกะ ใส่ปลาได้แล้วครับ ระหว่างรอเราก็มาเด็ดไอ้ใบกะเพรานะครับไว้ใส่โรยหน้า ใบกะเพรานี่เด็ดหยาบๆก็ได้ครับไม่ต้องละเอียด บรรยากาศบ้านๆครับผม วิถีบ้านๆชีวิตบ้านๆถึงจะอยู่ห่างบ้านเราก็อยู่แบบบ้านๆได้ครับผม ตอนนี้เขาก็เด็ดกระเทียมเรียบไอเด็ดใบมะกรูดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาใจครับเกียเด็ดกะเพราเรียบร้อยละอุพิษเนาะครับเนาะใบมะกรูดกำลังหาเด็ดครับ ใบมะกรูดนี่เราจะใส่ก่อน กะเพรานะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วเราใส่ปลาลงได้เลยครับ ใส่แล้วก็ให้มันก้นให้มันลงไปปื้นน้ำมันนะครับผม ก้นให้ลงปื้นน้ำมันจะได้แบบ สุกเสมอเสมอกัน สังเกตว่าเครื่องเทศนี่จะหนักนะครับ เรียบร้อยเขาก็รอคือปลาสุกแล้วครับปรุงเครื่องครับผม วันนี้อากาศก็ ลมมันแห้งนะครับเนาะเหมือนฝนจะตกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกับข้าวก็ได้ครับกับแกล้มก็ได้ หน้าหน้า ท่านไหนหรือว่า พี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ ชอบ บรรยากาศแบบแบบเนี้ยแล้วก็อาหารแบบเนี้ย หรือว่าคนไกลบ้านคนห่างบ้านนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ครับผม น้ำเริ่มเดือด ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
อืม เห็นในกล้องจะแบบเมื่อ
ก็เขาก็มาเช็คตอนเนื้อปลานะครับว่า
ไทย
มันสุกหรือยังเสมอกันหรือยังทุกทุกทุกชิ้น
ได้มาทุกวัน ไม่กินนะ
ก็เริ่มจะได้แล้วนะครับ
มันไปทุกวันไปทุกวัน ไปทุกวัน
เวลานี้ก็ต้องรออย่างเดียวครับผม
ในอย่างเราทำคลิปนี้
รอให้มัน
บอก
สุก รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสุกนะครับ
มันบอกอยากลองมันมา เรามาสองคนดีใจอยากลอง
อันนี้ก็เริ่มปรุงเครื่องครับ
หนึ่งสาม
ใส่รสดีครับผม อันนี้ไผ่จะใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่คนมักนะครับน้อง
หลังจากเนี่ย การครับเนี่ย วันนี้แหละไอ้ ประจวบอ่ะ ประจวบที่ว่านี่
แล้วก็เกลือครับผม
ไอ้นี่นะคือ
แล้วก็ ชูรสครับ
คืออย่าบอก
เราไม่ต้องใส่ใส่นักนะครับใส่มากพอดีพอดีครับ
ดูสิโล
เสร็จแล้วก็ลองชิมพอครับว่าเข้ากันหรือยัง
เดี๋ยวไม่ได้บอกว่า
โอเคครับเข้ากันนะครับ
แต่นานๆทีนี่แหละแล้วก็ จะไม่กินอยู่แล้วแหละ แต่สมานะสมามันทำที่จะไม่กินบ่อย ก็หมายถึงวันก็เบื่อ
แล้วก็รอไปแหมสักกำหนึ่งก็ จะเริ่มใส่ใบใบมะกรูดกับไอ ใบกะเพราแล้วนะครับ ช่วงระหว่างรอกะ มาเตรียมมะนาวเลยครับ เราก็พามะนาวไว้เลยครับ ตอนนี้มะนาวเขาก็เตรียมไว้รอที่จะใส่ ตอนไก่ป่นนะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มจะได้แล้วครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับผม
สิบเก้า อยู่ที่ประมาณ ได้ คือของแบบนี้
แล้วก็บีบมะนาวลงไปครับ มะนาวนี่ไข่มักส้มน้อยส้มนักกะ อันนี้ก็คือกะเอานะครับเนาะ
ถ้าเป็นอาชีพนักบอลน่าจะเป็นอาชีพที่รายได้แพงที่สุดนะ
พร้อมเลย
ครับ
พร้อมแพงก่อน
ถ้าเป็น
เราก็ชิมพอครับว่าเข้ากันหรือยัง
กีฬากีฬา
ครับผม
แต่ไปดูอย่างนี้มันสนุกเลยไม่สนุกเลยครับ
ก็ไม่ผมว่า
ไม่ไม่ดี
ใส่ใส่มะนาวให้สักกีบนึงครับ
ไม่
สนุกก็ยังโอเคอยู่สนุก
โต คนแทงเงิน
เนี่ยถ้าเป็น เนี่ยมีกีฬาคนดูเลยกีฬาพวกผู้คนสูงวัยทั้งนั้น คนแบบ
ไอเกมเขาไม่เคยชม
โอเคครับเข้าแล้วครับ
บอล
หนึ่ง
แต่ถ้าพูดถึงจริงๆอ่ะบอลมันน่าจะอันดับหนึ่งเลย
แล้วก็ใส่ ใบกะเพราไปเลยนะครับ
มันดังด้วยมัน แต่ค่าตัวมันอยู่ที่ส่วนบุคคลโอเคไง
กับคนให้เข้ากันครับ
โรนัลโด้เมสซี่ ขนาดเนย์มาร์ผมเห็นคลิปแล้วเนย์มาร์
อ่าตอนนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ปี พันสองร้อยล้านต่อปี
เดี๋ยวกามาจัดลงจานแล้วก็ มาลองชิมกันพอครับว่า
ในไทย
จะเป็นจะได้
สองร้อยล้าน
ผมขอตัวไปจัดลงจานก่อนนะครับเนาะ
เราปีไม่ถึงล้าน มันก็ให้อยู่แล้ว สบายสบายอ่ะสำหรับพวกมัน
เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างครับตอนนี้ก็ลองมาชิมกันเลยครับว่าจะเป็นจะได้ต่อไปครับ อ่าหน้าหน้าท่านไหน
อยู่ครับ
ชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือมีอย่างแนะนำก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ
ผมไม่ได้ ไม่
ผมก็ ฝึกทำคลิปมือใหม่นะครับอาจจะมีตะกุกตะกักห้องก็ ขอสมาอภัยด้วยครับผม มาชิมกันได้เลยครับ
ปลาขึ้นปุ๊บยิงเลยนะ
หอมครับ เครื่องเทศ
ปลาขึ้นตรงไหนยิงตรงนั้นอ่ะ
ก้างกับเผาไฟไปเลยครับ
ปลาสวาย มันจะขึ้นแล้วก็ได้ยิง ปลาอื่นยิงไม่ทันหรอก
โอ้
มันไม่ค่อยขึ้นหรอก
น้ำก็พอดีครับ
สวายมันขึ้น
ความเค็มความหวานความส้มพอดีกันเป๊ะครับ ยังว่าครับ มันต้องมี ของ
ดำปลาคนเดียว
ล่างคอครับผม
ไม่ดำแน่
มันต้องมีขาหน่อยครับ
พวกมึงไปดำอะไรวะเนาะ เดี๋ยวมีปลา
มันถึงเข้ากันแต่ครับ
แต่มันไม่น่าดำยิบนะ ดำน้ำเป็น ยังไม่ซื้อ
กินขาอ่อนกับซดน้ำร้อนๆครับผม อืม โลกคนเดียวหาคนเดียวยากกินคนเดียวมันจึงล้ำครับ ชีวิตบ้านๆชีวิต แบบนี้ไขมากพองอะ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับผม หรือว่า อ่า คนน่าน ข้าวหลามแจ้ง ที่ว่ามาอยู่สมุทรสาครนี่ ถ้าว่า อ่ารู้จักกันหรือว่า เป็นคนจังหวัดเดียวกันก็มาคอมเมนต์ได้เลยครับผม นี่ครับ จิ้นล้วนๆครับ
แต่เพราะว่าเขาท่านะออมทองนะ
กะ ผมก็ขอลา หน้าหน้าปีๆน้องๆไปก่อนนะครับ ป้ากัน พี อี สามครับ พี อี สามนี่อาจจะได้ไปปะกันที่เมืองน่านครับ
แต่นี่มัน มันดังมาปีที่แล้วนะของคนของเรา
ที่อำเภอนาน้อยครับ
ดังว่าขาวๆด้วย
ตำบลเชียงของครับผม
ตอนนี้สายมา
บ้านห้วยเหลา
มันดัง
อาจจะไปปะกันในบรรยากาศ ในป่าของแต้แล้วครับ ในน้ำนานใต้ครับผม ใน พี อี สาม
จำไม่ได้ผมก็เห็นเขาเขาได้หน้าตาโฆษณา
ก็เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ